สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์ภาพทำเพื่อนๆลุ้น แต่คืนนี้เขาขอแล้วนะ เชียร์ ฑิฆัมพรปล่อยซีนหวานไฮโซบิ๊ก เชียร์ ฑิฆัมพรปล่อยภาพจังหวะมันได้ เห็นแวบแรกแฟนๆแอบดีใจแล้วว่า ซีนขอแต่งงาน แต่หักมุมตอนสุดท้าย แฟนๆแห่คอมเมนต์เกือบแสดงความยินดีแล้ว มีข่าวลือเรื่องความรักที่สุกงอมออกมาอยู่เนืองๆสำหรับนางเอกสาวคนเก่งเชียร์ ฑิฆัมพรและแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก และในคืนวันปีใหม่สาวเชียร์ก็ทำเอาแฟนๆเกือบดีใจแล้ว กับภาพโมเมนต์โรแมนติกณกรุงลอนดอน โดยสาวเชียร์ได้โพสต์ภาพเจ้าตัวและแฟนหนุ่มที่อยู่กันที่ลอนดอนลงในอินสตาแกรม ซึ่งเป็นภาพจังหวะเหมาะเจาะมองแวบแรกถึงกับเฮไปแล้ว เพราะเหมือนซีนขอแต่งงานสุดๆ แถมสาวเชียร์ยังเขียนแคปชั่นที่ทำเอาดีใจ แต่ไปหักมุมตอนท้าย เมื่อคืนเขาดาว แต่คืนนี้เขาขอแล้วนะ ขอแอลกอฮอล์ล้างมือนะ แฮชแท็กจังหวะภาพมันได้ งานนี้เพื่อนๆในวงการและแฟนๆ พากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันยกใหญ่ว่า เพราะใครๆเห็นแวบแรกก็ต้องคิดว่ามีข่าวดีแน่นอน ครั้งนี้อาจจะมาแค่อำเล่น แต่คราวหน้าขอข่าวดีจริงๆนะจ๊ะสาวเชียร์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก viralfeedpro.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ